โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเช่นเคยนะครับผมมาอยู่ในเกม PUBG Mobile เออ วันนี้เราก็จะมา สุ่ม <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละเออแต่ก็อย่าอย่าไปกวนตีนคนอ่ะกวนตีนคงอ่ะเอออะไรมาเนี่ย แต่เราก็เล่นไม่ได้เก่งนะครับผมปะ เว็บ พี่พร้อมแล้ว กดเตรียมตัวเออ นี่ ที พี ป่ะเนี่ย เอฟ พี เหรอเกมนี้มันต้องเล่น ที พี เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> เพราะว่า เอ พี พี ไม่มีใครเล่น เกมเฮียอะไร เกมแนวยิงจริงๆอ่ะต้องเล่น เอ พี พี กันนะมันถึงจะสนุกนะ เล่นมุมมองคนที่สามแล้วมันมันโกงไงไม่รู้อ่ะเออมันแบบโกงอ่ะเข้าใจคำว่าโกงปะ อุ้ยมีละม่าวะมีละม่าคอนเทนต์ป่ะอ๋อเหรอเหรอเล่นหมดยังวะเฮ้ยไม่มีคนไทยเหรอเฮ้ยตามกูทำไมเอาไม่เอาไม่เอาหัวเอาไปไม่ลงเอ้ยเอาไปไม่เอา สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูพาไปตายนะ
ไม่เอาเหมือนกันไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย ตายนะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ
เอาเลยเพื่อนเขียวเขียวนะ
โอ้คัดจมูกมาก เอ้ยเอาจริงดิ ไม่เอาดีกว่า ผมแม่งบ้าคนรวยเลยไอ้สัส ผมแม่งบ้านคนรวยเลย ไป เฮียถึงไหมเนี่ย จะมามาเด้ เปิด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  เปิดอยู่ไหน เออ สวยงาม เฮ้ย เฮ้ย ฟูเลยเหรอ ลงมาก็ฟูเลยเหรอ ไม่โดนหัววะ มีคูณสี่ข้างบน ข้างหน้า หน้าไป
Marked a location.
ตัวเดียว ฉีกขวาไปเลย ระเบิด อุ้ย โดน โดนไฟ ซากแล้ว ที่นี้ตาย ข้างใน ข้างในแบบ ข้างบนอีกตัวหนึ่ง บนตัวหนึ่ง สองตัว สองตัว ไม่ใช่ตัวเดียว ไป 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 ไปเบอร์สอง ขึ้น ขึ้นอยู่ ซ้าย ข้างบนหลังคา
Marked a location.
ตาย ได้ยินเสียงรถ ข้างพี่มีนะ อุ้ย เพื่อน อุ้ย สวย กูโดนระเบิดใคร <laughs> สามพี่ เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าพี่
Marked a location.
มีตัว มีตัว มีตีหนึ่งไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนี่ ด้านซ้ายมือ อ่า สองห้าห้า เอาไอ้ดอกยัง เบอร์สามไปกันเถอะเรา เว็บปะเฮ้ย ยังมี
Marked a location.
โดดลงมาละ โดนนัดหนึ่งหลังหินสร้างมาก มีสองตัว มีสองตัว พี่เคลียร์หลังหินก่อน เนี่ยไปละ ล้มหนึ่ง ขอยาก่อน อีกตัวหนึ่งตรงตึกสองเจ็ดห้า เอาวิ่งเอาละ โอ้ไม่ทันว่ะ ขับรถละ สวยตายละ เข้าวงเถอะ รถมาเข้าวงเถอะ เฮ้ยเว็บมีรถมา ข้างหน้าเลย จอดจอดแล้วจอดแล้วสองตัว เอ ดับเบิลยู เบอร์สาม เบอร์สามเราช่วยได้ เว็บขับไปก่อนขับไปก่อน ยังยังไม่ชิดยังไม่ชิดยังไม่ชิดกูดูอยู่กูดูให้อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงตรงไอ้เนี้ยตรงต้นไม้หน้ามึงอะ สวย ตัวแตกตัวหนึ่ง หลังหินไกลเลย หลังหินไกล แตกไปแล้ว หินนี้หินนี้
Marked a location.
เฮ้ย หมดยังวะ อ้าวหมดแล้วเหรอ เอ ดับเบิลยู คูณแปด แม่งฟูเอ้ยก่อกูแตกวะ ก่อกูแบบไม่เหลืออะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่มีก่อเลยเหรอ เว็บเว็บเอาเอารถมาดีกว่า พี่ไม่ค่อยโอเควะ เอารถมาทิ่มบ้านเนี้ย ทิ่มบ้านเนี้ย บ้านมาร์กเหลืองอะ เฮ้ยเฮ้ยรถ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 วิ่งอยู่ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปเอา airdrop ปะ ใช่ใช่เอา airdrop เฮ้ยอยู่อยู่ข้างบนแหละอยู่ข้างบนแหละไม่ต้องลงมาข้างล่างนะ หลังเข้า เอ้าเหี้ยอะไรของมันวะ <laughs>
Marked a location.
ดูขวาไปด้วยนะเบอร์สามระวังแบบแตกนะ <laughs> เล็งอยู่ดีแตกเลยนะ กูเสียวขวามากสุดแล้วเนี่ย อ้อมมานี่ แตกเลยนะ เว็บดูซ้ายนะ หัวแตก
Marked a location.
บ้านนี้บ้านนี้หน้าต่างนี้
Marked a location.
หัวแตกเลยหัวแตกแล้ว อุ้ย
Marked a location.
กูยิงอะไรวะนะ โดนนัดหนึ่ง บ้านบ้านนี่มันก้าวร้าวมั้ย
Marked a location.
มันวัดสุดวะบ้านเนี่ย สวย
Marked a location.
ไม่โดนอ่ะเนินบัก ฆ่าเราไปละ
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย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  ขวาขวา ว่าบ้านขวานี่แหละ ประเด็น เบอร์สามระวังนะครับ เดี๋ยวอยู่ตัวเดียวแล้ว จับไปเลย อุ้ยหลังเว็บ
Marked a location. Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว ล้มล้มรอบแรกใช่ปะ ข้ามมา เดี๋ยวคุมสโมกให้ มันได้เปรียบอ่ะเนี่ย เว็บกูอ้อมอยู่แป๊บนึง ช้าช้า มาละ แตก เยเคบุรีรัมย์อย่างนั้นเหรอ ปาดไปทีบุรีรัมย์ เอ้ย <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันครับผม